ยาขึ้นนำ2-1
ปาฏิหาริย์สุดๆครับปาฏิหาริย์สุดๆที่สนามอินทรีจันทรสิทธิ์ครับ
64 นะครับ แล้วก็ 2-2 จาก วรชัยเจ้าประคำในวันที่จะชนะครับแล้วก็ 3-2 จากอนันตกรทดเจ็บ
โดนไปก่อนด้วยนะครับแล้วก็คู่แข่งนะครับที่หนีตกชั้นด้วยกันนะครับอย่างอยุธอย่าง
90 บวก 2นะครับสมุทรปราการเก็บ
สมุทรปราการนะครับแล้วก็ราชประชานะครับ
3 คะแนนนะครับ ในขณะที่ผลที่มี
แพ้ 2 นัดติดกันทั้งคู่
ผลกับพวกเขาโดยตรงนะครับ
ใน 2นัดสุดท้ายนะครับ
ก็คือทาง
และเกษตรศาสตร์นะครับของโค้ชจุนนะครับ
แพร่นะครับขึ้นนำราชประชา 2-0ก็จบแล้วนะครับ
ชนะ 2 นัดสุดท้ายนะครับ
รวมไปทั้ง นครปฐมที่ขึ้นนำสมุทรปราการ 2-0 นะครับ
ชนะเกมเยือนสุพรรณ
จนถึงตอนนี้นะครับอาจารย์จุฑาครับคุณผู้ชมครับ
และเปิดบ้านชนะทีมที่กำลังลุ้น
ก็ทีมตกชั้นได้อย่างไม่เป็นทางการนะครับ
เพลย์ออฟอย่างอยุธยายูไนเต็ด
ก็จะเป็นทาง
3-2โดน
อุดรธานีนะครับ
ถูกยิงนำไปก่อนนะครับ
แกนอันดามันระนองแล้วก็ราชประชาครับ
นี่มัน โคตรจะดราม่าคือผมจะบอกเลยว่า
โอ้ราชประชานี่
นี่คือเกมที่มีโอกาสของความเป็นไปได้นะครับ
มีทั้งเจ็บและสมุทรปราการนะครับ แต่ว่าพลาดครับ คือจนถึงตอนนี้ก็จะไม่หลีกนะครับ
0.0000001% นะครับ
ก็เป็นทางสมุทรปราการที่2นะครับ แล้วก็ราชประชาเป็นที่3ตกชั้นนะครับ แชมป์ปีนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ของโค้ชธงชัยลูกศิษย์อาจารย์จุฑา
นครปฐมได้แชมป์
พูดอะไรถึงครับตรงนี้ไหมครับ
Amazing จริงๆ
ก็พยายามมาหลายปีครับก็ประสบความสำเร็จแล้วครับนะ
Amazing จริงๆนะครับ
รองแชมป์เป็นทางตราดนะครับ
ใครจะเชื่อ ใครจะเชื่อครับ
ขึ้นสู่ไทยลีก
อยุธยาไม่ได้เพย์ออฟนะครับ
อัตโนมัติ นะครับ แล้วก็
เกษตรศาสตร์รอดตกชั้น
ส่วน
แบบโคตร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 ปาฏิหาริย์นะครับ
เพลย์ออฟเป็นทางอุทัยนะครับคัสตอม เชียงใหม่แล้วก็
นี่ครับคือเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับนี่คือสนามอินทรี
ระนองอย่างไม่เป็นทางการนะครับงั้นตรงนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับอาจารย์จุฑาติมพัฒน์แล้วก็ผมวีรวัฒน์การเวทิพย์นะครับ
จันทรสถิตนะครับ Home of เกษตรศาสตร์ University นะครับ
พบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกษตรศาสตร์ University FC ได้อยู่ใน T2 ต่อไปนะครับ ในฤดูกาลที่ 6 นะครับ อย่างเหลือเชื่อที่สุดนะครับ โดนนำไปก่อนนะครับ โดนนำไปก่อนในเกมที่ต้องชนะนะครับ แล้วก็กลับมาได้นะครับ แล้วก็สามารถไล่ตีเสมอกลับมาได้นะครับ และก็ได้นำไป 2-1 ครับนำไป 2-1 นะครับ ไม่ใช่ครับ <coughs> ดูลีลา เสียดายมากครับ วันนี้ที่ไม่ได้อยู่ที่สนามอินทรีเสียดายมาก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 ไม่งั้นคงจะเป็นเกมที่เสียงแหบแน่ๆ คงจะเป็นเกมที่แบบโคตร สะใจที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะครับ ตอนที่โค้ชจุนเข้ามาทำทีมเกษตรศาสตร์ต่อจากโค้ชโย่งเนี่ย ผมดูแล้วว่าโอกาสรอดตกชั้น แทบจะไม่มีแทบจะเลือนลาง แต่ว่าโค้ชจุนก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้เช่นเดียวกับปีที่พาเชียงรายยูไนเต็ดรอดตกชั้นในฤดูกาล 2013 ใครจะเชื่อบอกก่อนนัดนี้ว่าเกษตรศาสตร์จะรอดตกชั้นนะครับ บอกเลยว่าไม่มีใครเชื่อนะฮะ แมวยังไม่กล้าเล่นหมาที่ไหนก็ไม่กล้าเล่นนะครับ แต่เกษตรทำได้นะครับ รอดตกชั้นแบบปาฏิหาริย์แบบสุดๆนะครับ ดีใจกับแฟนๆนาคามรกตด้วยนะครับ สุดยอด 3 แต้มปาฏิหาริย์ 6 แต้มปาฏิหาริย์จาก 31 นะครับจาก 31 แต้มก้นตารางนะครับขึ้นมาจบที่ 37 แต้มเท่ากับ ราชประชาและสมุทรปราการยูไนเต็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคนที่ตกชั้นน่าจะเป็นราชประชาน่าจะนะครับ ใครจะเชื่อนะครับใครจะเชื่อว่าโค้ชจุนจะสามารถกู้วิกฤตได้จริงๆ คงจะเป็นอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับที่แฟน ลูกนนทรีนะครับคงจะได้ฉลองกันอย่าง สุดชื่นมื่นนะครับสำหรับคืนวันนี้นะครับ30 เมษายนนะครับ จากอัศจรรย์สนามอินทรีจันทรสถิตนะครับ